สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ มากราบไหว้ อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับ สำหรับอนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมก็ตั้งอยู่ กลางเมืองอุดรธานีนะครับ พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับ เป็นพระราชโอรสใน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือ รัชกาลที่ 4 นะครับ และเจ้าจอมมารดาสังวาล ประสูติเมื่อปีพุทธศักราช 2399 ทรงดำรงตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สำเร็จราชการมณฑลฝ่ายเหนือ เรียกว่า มณฑลอุดรในสมัยต่อมา ระหว่าง ร.ศ. 112 ถึง 118 ทรงเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งเมืองอุดรธานีขึ้น เมื่อ ร.ศ. 112 นะครับ หรือตรงกับ พ.ศ. 2436 ทรงจัดวางระเบียบราชการปกครองบ้านเมือง และรับราชการในหน้าที่สำคัญที่อำนวยประโยชน์แก่ ราษฎร อนุสาวรีย์พระองค์ท่านเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของชาวอุดรธานีนะครับ อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับ มากราบไหว้บูชานะครับ เคยมีคนโชคดีนะครับที่มาขอพรนะครับ ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 15 ใบมาแล้วนะครับ 90 ล้านเมื่อปีพ.ศ. 2561 นะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ เคยมีคนถูกรางวัลแล้วนะครับ 90 ล้านนะครับ สำหรับการขอพรนะครับสำหรับการกราบไหว้เพื่อ การขอพรนั้น ผู้สันทัดกรณีบอกว่าเป็นเคล็ดลับ หากว่าขอพรในการสอบแข่งขัน การสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สอบราชการทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจนะครับให้ก้าวหน้านะครับ ท่านบอกว่าให้ตั้งจิตอธิษฐาน บนบานต่อพระองค์ท่าน ด้วยการ วิ่งรอบพระอนุสาวรีย์และถวายม้าและดาบเป็นของแก้บนนะครับ ส่วนผู้ที่ไม่ได้บนบาน การกราบไหว้พระอนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ทำให้เกิด มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานขึ้นนะครับปราศจากอุปสรรคต่างๆในการทำงาน ประสบ ผลสำเร็จในการเรียนหนังสือพวกนี้นะครับ ถ้ากราบไหว้ขอพรนะครับเมื่อขอพร เสร็จแล้วก็ ถ้าได้ตามประสงค์ก็มาวิ่งรอบองค์ท่านเนี่ยแหละครับ วิ่งรอบแล้วก็ถวาย ม้า และดาบ ถวายม้าและดาบนะครับ เนี่ยครับ อนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับ เป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับ การมากราบไหว้บูชานะครับ การมาขอพรบนบานศาลกล่าวนะครับ ขอให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบ ได้นะครับ ก็จะประสบผลสำเร็จ ถ้าประสบผลสำเร็จก็จะมาวิ่งรอบองค์ท่านนี่แหละครับ และก็ถวายดาบ นะครับ ถวายม้าอย่างนี้นะครับ เมื่อ ปีพ.ศ. 2563 นะครับ วันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2563 ก็มีประเพณี ยิ่งใหญ่นะครับ อลังการชาวอุดรธานีกว่า 70,000 คน รำบวงสรวง เฉลิมฉลองครบรอบ 127 ปีนะครับ 127 ปีก่อตั้งเมืองอุดรธานีนะครับ ก็จะมีการรำ ด้วยจำนวนคนประมาณ 70,000 คนนะครับ ปี 2563 นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ